เผยเรื่องราวสุดประทับใจ ตั๋วนี้แด่ครอบครัวของเธอเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ ควันหลงจากการคว้าเหรียญทองของเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ การแข่งขันเทควันโดหญิง รุ่น 49 กิโลกรัม ในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ณ หางโจวประเทศจีน โดยสื่อชื่อดังของจีนอย่างซินหัว รายงานข่าวว่าช่วงก่อนการแข่งขันเทควันโด ด้านหน้าของช่องจำหน่ายตั๋ว มีชาวไทยจำนวนหลายสิบคนกำลังอยู่ในความกังวล เนื่องจากตั๋วเข้าชมการแข่งขันในวันดังกล่าว ได้ถูกขายเกลี้ยง เนื่องจากเทควันโดในวันนี้ นักกีฬาจากประเทศจีนมีลุ้นในทุกรายการที่ส่ง ปรากฏว่ากลุ่มไทยคนดังกล่าวคือ ครอบครัวของพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ ซึ่งมีทั้งหมด 11 คน โดยพวกเขาเดินทางมาจากประเทศไทย เพื่อหวังจะได้เข้าไปให้กำลังใจน้องเทนนิสในสังเวียนแข่งขัน แต่กลับต้องผิดหวัง เมื่อบัตรเข้าชมถูกจำหน่ายจนหมด โดยพี่สาวของน้องเทนนิสเล่าว่าเธอกับพ่อบินมาให้กำลังใจน้องสาวตลอด และครั้งนี้เรายกมาทั้งครอบครัว 11 คน เพื่อเชียร์น้องเทนนิส ซึ่งตอนมาถึงสนามแข่งขัน พวกเขามุ่งหน้าไปซื้อบัตรเข้าชม แต่พบว่าหมดแล้ว ทว่าเกิดเรื่องราวที่น่าประทับใจ เมื่อมีเจ้าหน้าที่ประจำสนามแข่งขันเทควันโด รับทราบสถานการณ์ข้างต้นของครอบครัววงพัฒนกิจ จึงได้มีการแจ้งข่าวถึงสื่อท้องถิ่นที่มารายงานข่าว และเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นออกไป ซึ่งเพียง 2 ชั่วโมงหลังจากนั้น คนท้องถิ่นชาวจีนได้มอบน้ำใจครั้งสำคัญและน่าชื่นชม โดยเขาได้มอบบัตรให้กับครอบครัววงพัฒนกิจจำนวน 11 คน เรามอบบัตรให้พวกเขา เพื่อหวังว่าพวกเขาจะได้เข้าชม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนในครอบครัวอันเป็นที่รักของพวกเขา เหยียนเยี่ยน หนึ่งในคนที่สละบัตรของตัวเองให้กับครอบครัวน้องเทนนิสเปิดเผยว่า เธอสามารถหาโอกาสชมการแข่งขันในอนาคตได้ และอยากให้ความสำคัญกับแขกต่างบ้านต่างเมืองก่อน ซึ่งเธอเชื่อว่านี่เป็นอีกวิธีการแสดงการสนับสนุนการแข่งขันเอเชียนเกมด้วย โดยเหยียนเสริมว่าสำหรับครอบครัววงพัฒนกิจที่เดินทางมาไกล หากพลาดชมการแข่งขันก็คงจะเสียใจไม่น้อย ดังนั้นทุกคนที่เข้าใจความรู้สึกนี้ จึงเต็มใจมอบความช่วยเหลือให้อย่างเต็มใจ ด้านพี่สาวของเทนนิสถึงกับน้ำตารื้น หลังจากรับบัตรเข้าชม โดยบอกว่า พวกเราซาบซึ้งใจอย่างมากกับความช่วยเหลือทั้งหมดทำให้มีความสุข โดยท้ายที่สุด ครอบครัวพัฒนกิจได้ร่วมเป็นสักขีพยาน การขึ้นไปยืนอยู่บนแท่นรับเหรียญรางวัลของนักกีฬาสาวชาวไทย ขณะที่น้องเทนนิสได้กล่าวขอบคุณผู้มอบโอกาสให้ครอบครัวของเธอได้เข้ามาเป็นกำลังใจระหว่างการแข่งขัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่มีความหมายกับเธอ พร้อมย้ำว่าขอบคุณจากใจจริงสำหรับความอบอุ่นและน้ำใจจากเพื่อนๆชาวจีน และนี่คือคำตอบของการแข่งขันกีฬาที่น่าชื่นชม และเรื่องราวดีๆนี้ควรบอกต่อให้หลายคนได้รับทราบ ขอบคุณจริงๆครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ